เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง PANG_TV นะครับ วันนี้เราอยู่ใน map animerangers นะครับคนดู วันนี้จะมารีวิว Bunny buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ เราไปดูเกียร์เกียร์ใส่ประมาณนี้เลยนะโอ้คนดูดวงดีมาก ประมาณนี้นะครับ cooldown ก็ ยี่สิบวิครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ค่าเริ่มต้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ skill ถือว่าใช้ได้แรงเอาเรื่องเลยนะ ก็ยืม ไอ ดีคนดูมารีวิวนะครับ ก็ขอขอขอบคุณกันด้วยนะครับ ผมยืมมา สอง ไอ ดี นะครับ จะมารีวิวระหว่าง buff ศูนย์จุดหนึ่ง กับ buff damage ม่วงมั้งครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ สอง ไอ ดี นะครับ buff ศูนย์จุดหนึ่ง กับ buff ธรรมดานะครับ ว่าความแตกต่างมันจะประมาณไหนกันนะครับ คนดูว่า buff ไหนคุ้มกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ งั้นไปรับชมกันได้เลยครับไปเอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรีวิวกันเลยครับ ตัวแรกของเราปุ๊บ นี่ครับตัวละครบันนี่ ว้าว เท่มากเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน นะครับ ปล่อยมาตัวน้องโคตรเท่เลยครับ นี่นะ วงตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ เดี๋ยวปล่อยออกมาใหม่นะครับ ค่าปล่อย ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ น้องวิ่งเร็วไหม วิ่งเร็วอยู่นะครับ วิ่ง วิ่งไวสี่เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมอัพให้ตันก่อนนะครับ จะได้มาดู damage กันอีกรอบว่าอัพตันแล้วประมาณเท่าไหร่ ตัวน้องเขาอัพแพงอยู่นะครับ น่าใช้เวลานานอยู่นะ ผมต้องปล่อยตัวกิกกี้ออกมาไว้ก่อนตังพอไหมเนี่ย ปล่อย ผมกลัวไม่พอมากเลยมันหารีวิวยากอะครับ พอดีผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องรีวิวด่านไหนด้วยนะ อันนี้คืออัพตันแล้วนะครับ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน skill เอ่อ damage skill อยู่ที่ ห้าแสนสองพัน เลยนะคนดู ก็ประมาณนี้เลยนะครับ น้องออกมาแล้ว น้อง damage แรงมาก นี่เลยนะครับ ตัวน้อง แอนิเมชันสวยมากนะครับ ตัว Evo แล้วนะคนดู นี่เลยนะครับ วิ่งเดินออกมา ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวน้อง ก็แรงเอาเรื่องนะครับ วิ่งก็อยู่ ห้าจุดสอง เลยนะ วง สี่สิบเก้า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวน้อง ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับ เลือดก็แสนหกเลยนะครับ ตัว Evo แล้วนะครับ ตัวนี้ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ต่อไปเราไปดู buff ธรรมดากันนะครับ ที่ไม่ใช่ buff ศูนย์จุดหนึ่ง ว่าความแตกต่างจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี ของคนดูก็ที่ให้ยืมมาเปรียบเทียบรีวิวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้ยืมมานะครับ นี่นะครับ บันนี่ น่าจะเป็น buff damage ไหม ผมขอเช็คกันนะครับ น่าจะเป็น buff วงกับ buff damage นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ buff ระยะ buff ระยะครับ กับ buff damage นะครับ ว่าต่างกันขนาดไหนนะครับ ค่าวางอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าถูกเอาเรื่องนะ damage อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ดูเกียร์ก่อนนะครับ เราใส่เกียร์อะไรบ้าง โอ้ ใส่ครบเลย damage skill อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ก็ปล่อยได้หนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ cooldown cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะ งั้นเราไปดูรีวิวกันได้เลยครับ ไปกันต่อเลย ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป นี่นะครับ ปล่อยออกมาแล้วครับ ค่าปล่อยออกมา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนปล่อย เอฟเฟกต์ก็อะไรปกติเหมือนเดิมครับ แต่น้องเท่มากอะ่ะ ผมอยากได้มากครับ ตัวน้องชื่อบันนี่นะครับ จากเรื่องวันพีซนะ นี่ นี่แน่ นี่แน่ น้องต่อยแรงมากเลย มานี้เลยนะครับ แต่เจอยูตะไปก็เรียบร้อยครับ มองเท่งครับ ผมบอกเลย ผมอัพให้ตันก่อนนะ อัพตัวละครให้ตันก่อน ซองจินอู เลือดมันเยอะ มันเลยยืนไหวเหรอ อืม โอเค กำลังปล่อยอีกตัวออกมานะครับ ไม่แน่ใจว่าทันอีกไหม ขอให้ทันเถอะ จะได้รีวิวให้ทัน ขอร้องละ ขอร้องละ ห้าพันแล้ว หกพันแล้ว เจ็ดพันแล้ว ขอให้ทันเถอะครับ แปดพันห้า แปดพันห้า โอเคครับ ตัวน้องปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อัพตันแล้วนะครับ ก็นี่ ว้าว น้องตีไกลมาก ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ damage น้องจะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ แบบไม่ buff Monarch นะครับ เอ้ย ไม่โทษด้วยครับ ไม่ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ skill damage ก็อยู่ที่แสนสามครับ ผมตีไปแสนสี่แล้วกัน ก็ถือว่าใช้ได้ครับ วิ่งยังเป็นสี่อยู่นะครับ ถือว่ามันยังไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ แต่วงนี่ผมยกให้เลยครับ วง ห้าสิบจุดห้า ถือว่าตึงมาก ตี ตีสองวิ ตีเร็วมากเลยครับ skill น้องทำงานดีไหมครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ทำงานใช้ได้เลยนะครับ ก็ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ รีวิวความต่าง มี buff ศูนย์จุดหนึ่ง กับไม่ ไม่มี buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสอง ไอ ดี ด้วยนะครับ ที่ให้ยืมมารีวิวนะครับ ขอบคุณสำหรับคนดูที่ให้ยืมนะครับ งั้น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ มีการดูกันเยอะๆด้วยนะครับ คนดู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ